สวัสดีครับพบกับ KEN WANNA GROW ครับ วันนี้เราจะทดสอบกิจกรรมชมรมนะครับ หลังจากที่นักเรียนเรียนชมรมของกินบ้านเฮานะครับ อาหารพื้นเมืองเมืองแพร่ไปแล้วนะครับ ดูซิว่าเขาจะสามารถทำอาหารพื้นเมืองนะครับ ของจังหวัดแพร่เนี่ยได้หรือเปล่านะครับ พบกับนักเรียนด้านนู้นเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะทำอะไรครับ มาโชว์อะไรครับ
คั่วไก่ครับ
คั่วไก่เอาแมสออกก็ได้นะ มันจะได้พูดชัดๆหน่อยทำอะไรนะครับ
คั่วไก่ครับ
คั่วไก่คั่วไก่ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
มีไก่ครับ
มีไก่ครับ
มีไก่
น้ำล้างโคกครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ แล้วก็ใบกะเพรา
น้ำล้างครกมันเป็นสีเนี่ย นี่น้ำล้างครกเหรอ
ว่า มันโดนขมิ้นนะครับ
อ๋อเราใส่น้ำพริกตามน้ำพริกก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็นี่คือน้ำล้างครกมาเขาเตรียมมาจากที่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
ใครเป็นคนเตรียมให้อ่ะ
คุณแม่ครับ
คุณแม่ช่วยเตรียมอ่ะลองบอกครูซิว่า เปิดหน่อยเปิดหน่อยขอโชว์หน่อยครับคือน้ำพริกเนี่ยเขาเตรียมมาแล้วจากบ้านส่วนผสมนะครับ ต้องรู้จักมีอะไรบ้าง
มีกระเทียมครับ หอม
กระเทียม
แล้วก็หอมแดงครับ
หอมแดง
แล้วก็ข่าครับ
ข่า
แล้วก็พริกแห้งครับ
พริกแห้ง
แล้วก็ตะไคร้ครับ
ตะไคร้
แล้วก็ขมิ้นครับ
ขมิ้น
แล้วก็น้ำปลาร้าครับ
น้ำปลาร้านะครับอ่ะเรามาทำคั่วไก่กันเลยครับอันดับแรกทำยังไงครับ
สับไก่ก่อนครับ
สับไก่ครับสับหรือหั่นกันแน่
สับครับ
สับให้ละเอียดเลยเหรอ
ไม่ครับ
สับให้เป็นชิ้นๆครับ
หั่นให้เป็นชิ้น สับให้เป็นชิ้น ระวังมือนะครับเมื่อเช้าคลิปก่อนหน้านี้ครูทำ อะไรนะลาบ ใส่เลือดด้วยแต่ตอนนี้ คั่วไก่ของเราคงไม่ใส่เลือดนะครับวันนั้นไม่เอามือนะระวังนะครับ เอา
ไม่เข้าเลย
ระวังมือนะครับ ดูคนหั่นไอ้ยา
อย่า
เฮ้ย3 2 1จุ๊บ จ๋อ โอ้โห ระวังมีดลอยไปนะครับผู้ชม เอาอีกรอบนี้เอาอีกรอบแล้ว3 2 1อีโต้ละข้อต้องแข็งด้วยนะครับ
ไปโกรธใครมาครับ
ไก่หั่นเป็นชิ้น สับเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปแล้วครับทำเลยครับ
ตั้งน้ำมันครับ
ตั้งน้ำมันอันนี้ตั้งหรือยัง
ยังไม่ได้ตั้งครับ
ไม่ตั้งไม่เห็นกูวางไว้ตรงเนี้ย อันนี้ตั้งน้ำมันหรือยัง
ตั้งน้ำมัน
อันเนี้ยเมื่อกี้กูเห็นเนี่ยตั้งน้ำมัน แต่อันเนี้ย อะไร
ควัก
นอนน้ำมันไม่ตั้งน้ำมันแล้วอ่ะ
หมายถึงตั้งน้ำมันในกระทะครับ
อ๋อใส่กระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ครับมาแล้วครับ อธิบายด้วยอธิบายด้วยทำยังไงต่อครับ
เอาน้ำพริกลงไปใส่ครับ
ใส่เลยครับ ใส่หมดเลยไหม หมดเลย ระวังนะครับใช้ตะหลิวดีไหมใช้ตะหลิวคน กลิ่นหอมมากนะครับน้ำพริก พอน้ำพริกแล้ว ดูท่าคนทำเครียดมากเลยนะคิ้วขมวดเลยแต่กินฉุนนะครับ ไม่ต้อง ใส่น้ำไปหน่อยไหมมันจะไหม้ ไปนิดนึง ไม่ไหม้ สุดยอด ไงต่อครับแล้วครับ หอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว
ใส่ไก่
รู้ใส่น้ำอะไรต่อ
ใส่ไก่เร็ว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 
เป็นวิรายการทำอาหารที่แบบ ดูหน้าคนทำแต่ละคน
โหดมันฮาครับ
ใส่อะไรไหมครับ
ใส่เข้าไปเลย
ใส่ไก่อ่ะ
แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ปิดฝาออกมา
My gosh เขาบอกว่าถ้าทำอาหารแล้วได้กินฉุนแบบนี้แสดงว่ามันอร่อย คงจะสุดยอดมากเลยนะครับ เราจะคว้าไปได้ไงต่อ
เอาน้ำใส่แล้วก็อ่อมมันครับ
เอาน้ำใส่แล้วก็อ่อมไว้นะครับ
น้ำล้างครกมาใส่
ใช้น้ำอะไรคุณหนุน
น้ำล้างครก
น้ำนี่ล้างครกเอามาจากบ้านเลยเนาะ ถ้าไม่ใช้น้ำล้างครกนะได้ไหมล้างสาดด้วยป่ะ
ได้ครับ
แต่ว่าคนบ้านละ เชฟระวังหน่อยเชฟต้องทำอาหารการทำอาหารเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับเราควรทำด้วยสีหน้าที่มีความสุขครับ ไม่ใช่เครียดไม่ต้องเครียดครับทำใจสบายๆ เดี๋ยวนี้ก็รอ นี่ครับ ออมไว้ให้มันสุกเนาะ เดี๋ยวเราก็รอก่อนนะครับรอให้ ไก่สุกแล้วมาเจอกันใหม่ โอ้โหเดือดน่ากินนะครับเดือดน่ากินแล้วปุ๊บปุ๊บไปเลยครับ
ตอนนี้ไก่สุกแล้วครับ และกลิ่นหอมมากเลยครับ
แล้วก็น้ำก็งวดได้ที่แล้วครับ
เราทำไงกันต่อดีครับ
แล้วก็ตบท้ายด้วยผัก
ตบโอ้
เจ็บไหม
เจ็บไหม ตบท้ายด้วยผักอ่ะเดี๋ยวครูตบให้ ตบท้าย เอาอะไรลูก ทำไงต่อ
ได้เลย
ใส่ผักผักอะไรครับ
มีใบมะกรูด
ใบมะกรูด
กะเพรา
กะเพรา
แล้วก็ใบยี่หร่าครับ
ยี่หร่าบ้านเราเรียกว่าอะไรอ่ะรู้จักไหม กระเพราควายนะบ้านเราเรียกว่ากระเพราควาย ใส่ลงไป ตบด้วยผักเดี๋ยวกูตบให้ <laughs> สีสันใช้ได้เลย หอมไหม
หอมครับ
หอมอะไรอ่ะ
หอมใบมะกรูดใบกะเพราแล้วก็ยี่หร่าครับ
แล้วก็น้ำพริก
น้ำพริกนี่
สูตรพิเศษของแม่น้อง
อร่อยนะชิมแล้วอร่อยปะ แต่ผมชิมแล้วหรือเปล่าเนี่ยรสอูมามิหรือเปล่า
ใส่นิดนึงครับ
ใส่นิดนึงเพื่อความอร่อยเพื่อความนัวความแซ่บเหรอ สุกแล้วทำยังไงต่อ
ใส่จาน
ปิดไฟดิ
มันปรับไม่ได้เลย
สุกแล้วครับสุกแล้วทำไงครับ
ตักใส่จานครับ
ตักใส่จานนะ ดูน่ากินนะครับ ตักน้ำใส่ไหมตักน้ำใส่ปะ
มันเป็นรูครับ
แล้วก็ใช้ช้อนนะ
ช้อน
ที่จริงอ่ะอันนี้เขาไว้สำหรับทำอะไรเอ่ย
ผัด
พ่อครัว
คั่ว
ผัดคั่วใช่ไหมเราต้องใช้อะไรอ่ะ ที่จริงต้องใช้อะไรดีครับทำคั่วทำอาหารแบบเนี้ยใช้อะไรดี
ทัพพี
ทัพพีทัพพีบ้านเราห้องว่าหลัง
ตะปาก
ตะปากต้องใช้ตะปาก อ้าวพอเลยมั้ง โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับเสร็จแล้วอาหารของเราช้อนก็วางก่อนสิครับช้อนก็วางก่อน อาหารของชมรมอะไรนะครับ
อาหารพื้น
เมืองวันนี้ทำกับ
คั่วไก่
คั่วไก่นะครับ ใส่ใบ กะเพรามะกรูดด้วยนะครับหอมมากเลยนะครับ ถือว่าให้ผ่านเลยนะครับกับการเรียนชมรมนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเนาะ
ครับผม
ถ้าอร่อยแสดงว่า
ผ่าน
หมดครูทำที่บ้านนะครับกับข้าวครูทำเนี่ยหมดตลอดเลย ไม่ใช่อร่อยนะครับเททิ้ง <laughs> ครับนี่คือผลงานของนักเรียนชมรมนะครับ ครูขอชิมหน่อยนะครับ แล้วรสชาติเป็นอะไร อร่อยครับถ้าเปลี่ยนจาก ไก่พันธุ์เนี่ยเป็นไก่พื้นบ้านจะอร่อยยิ่งกว่านี้นะครับอันนี้สุดยอดเลยนะครับเพราะว่าเรามีรสอูมามิใส่ไป <laughs> ครับอยู่และเรียนรู้ไปกับครูเคน KEN WANNA GROW แล้ว
ชมรม
ชมรม
เรา
อาหารพื้นเมือง
อาหารพื้นเมือง
มาสโลแกนช่องเอาใหม่สิอยู่และเรียนรู้ไปกับครูเคน KEN WANNA GROW แล้วเราจะ โตไปด้วยกันครับสวัสดีครับ ไปชิม ให้เผื่อไปนะ